บ
Yadom is first match, today first match.
I am กะละมัง
Am I'm Karama?
Yes sir. I'm sister กามิน
Yeah, you my friend. Same face.
<laughs> I'm, I'm sister กามิน My name is กะละมัง
Kalamang.
Yes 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 You know
Ah, hi Kalamang.
Yes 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 yes. Say again. กะละมัง
Kalamang.
Yes.
오, 깔라망.
กะละมังซักผ้า
딱파.
Yes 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 ขอบคุณนะครับ
깔
Nice to meet you สวัสดียาดมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราเราได้เคยเจอยาดมที่ airport นะครับ airport ที่สุวรรณภูมิ airport นะครับอ๋อโอเค ทุกคนยาดมก็
깔 라망 come on.
เข้ามาทุกคนขอโทษทีนะครับ ยาดมก็เข้ามาแบบว่าทักทายกันมา
Come on 깔라망.
Hi ยาดม beautiful มากเลยครับ Yes, beautiful, so cute.
Thank you. I no cute.
Yes yes
야돔 so no cute. 야돔 sexy.
Sexy <laughs> sexy นะครับ sexy sexy ทุกคนแบบมันมันมันแบบเขินมากที่แบบเจอยาดม I'm shy ฮะ I'm shy I'm shy มากครับ Nice to meet you <laughs> Nice to meet you again. I'm shy มากครับเซ็กซี่มากครับยาดมใช่เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากครับ very sexy มากยาดม when you come back to Thailand?
Oh, um, wait, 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 wait.
Yeah.
삼월 달에 가려고 노력 중입니다.
กำลังพยายามจะไปช่วงเดือนมีนาครับ
อ๋อมีนาอ๋อเอ่อ
With 가민, 가민,
อ๋อ come to Thailand with กามิน
together. Yes.
อ๋อซังมิน too.
아, I don't know, 상민.
อืม
어, 근데, 근데, 어, 갈 수 있으면, 어, 오케이, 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 오케이.
อ๋อโอ้โห
어, 야동, 야, 야동 가민, 아, and,
yeah
어, 어, 상민, 어, 어, 어.
อ๋อโอ้ many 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 Thai people uh happy happy.
Happy, oh, really?
Yes yes yes. Welcome to Thailand again. This uh next month ใช่ไหมฮะ next month next month มีนาคม March March มีนาคม
미나콤.
In March in March
Okay. Wait, wait.
<laughs> เดือนมีนาคม
Sorry. Yes.
Yeah, you know <laughs> โอ้ยทุกคนเขินมากเขินมากทุกคนบอกเขินมากเขินมากครับ เล่นไก่ ด้วยเล่นไก่ด้วย
Yes, I'm happy.
ครับครับครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ยาดม Nice to meet you นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ที่เข้ามานะครับผมผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นยาดมเขาเอ่อเชิญเข้ามาน่าจะ พี เค อะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบตกใจเลยเมื่อกี้กำลังเมาท์มอยกับเพื่อนๆยาดม I love you นะ
Yes.
I love you. Many Thai people love you, love you all.
I love you.
Yes, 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 yes.
응.
แล้วก็ many Thai people miss you ด้วย มาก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 ๆ
มาก
ใช่เอ่อคนไทย you say you, you say follow me.
คน ไทย
คนไทย
คนไทย
คิดถึง
คิดถึง
ยาดม
ยาดม
มากมาก
มากมาก
ใช่ Again, again, please. คนไทย
군, 잠깐, wait, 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 my, my pants, my pants, wait, wait, my, my pants, wait.
รบกวนรบกวนแป๊บนึงนะครับ
I'm, I'm,
รบกวนแป๊บนึงนะครับ ในช่วงที่พี่เคอยู่นะครับ
yeah.
ต้องขอขอ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย <laughs> ไม่น่าจะไม่น่าจะสู้ได้ในเรื่อง วี เค แต่ว่าได้เข้ามาพูดคุยกับยาดมก็ตื่นเต้นมากๆทุกคนตื่นเต้นมากๆ I am กระมังนะครับ เจอแบบ ถ้าเจอจีนนี่จะออกอาการอีกแบบหนึ่งนะเนี่ย
Okay, let's go.
โอเค คนไทย
คนไทย
คิดถึง
คิดถึง
ยาดม
ยาดม
มากมาก
มากมาก
yeah สุดยอดปรบมือ
คนไท
Again,
ย คิดถึงยาดมมากมาก
again, again. ใช่ และอีกหนึ่งฉัน
หนึ่งฉัน
ฉันคิดถึง
어, wait, wait, หนึ่งหนึ่งฉัน
yeah yeah ฉันนะ
ฉันคิดถึง
อ่า ยาดม เอฟ ซี
ยาดม F เอฟ ซี
มากมาก
มากมาก
เช่นกัน
เช่นเช่นกัน
เย้ สุดยอดปรบมือ Please, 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 please again.
หนึ่งฉันชาคิดถึงยาดม เอฟ ซี มากมากเช่นกั
โอ
น
้ใช่ โอ้โห สุดยอดมากๆยาดม สุดยอดมากๆแทบัก แทบัก
오, 대박, 대박.
แทบัก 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 감사합니다
감사합니다.
ได้ Nice to meet you นะครับ See you again
See you again. Thank you.
next time บ๊ายบายครับยาดมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแฟนคลับยาดมฝั่งนู้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊าย บาย
Thank you. Bye bye.
Thank you, thank you so much, thank you so much ยาดม
Thank you.